มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ เป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคในประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจีน สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยมากกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปี แต่จากการระบาดของโรคโควิด-19 ส่งผลให้การส่งออกมะม่วงเกรดพรีเมียมไปญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เกิดการชะงัก เพราะไม่มีเที่ยวบินขนส่ง โครงการการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเพื่อการส่งออกตลาดประเทศญี่ปุ่น โดยการขนส่งทางเรือ เป็นโครงการที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ สนับสนุนทุนวิจัยแก่มหาวิทยาลัยนเรศวร ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว
อย่างกรณีของการส่งออกมะม่วงไปต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดญี่ปุ่น ตลาดเกาหลีใต้นะครับ ตลาดยุโรปหรือตลาดสหรัฐอเมริกาก็ตามเนี่ย มันจะมีปัญหาก็คือว่าเที่ยวบินมันมีน้อยลง พอเที่ยวบินมันลดลงเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าค่าระวางการขนส่งก็แพงขึ้น การขนส่งทางอากาศทำได้ยากนะครับ ทั้งๆที่ความต้องการปลายทางเนี่ยความต้องการยังสูงอยู่ ก็เลยเป็นที่มาของการขนส่งทางเรือไปประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งเราทำสำเร็จประมาณปี 61 จากนั้นเราก็มีการพัฒนาต่อเมื่อปี 2564 เนี่ยนะ เราจะใช้เทคโนโลยีในการที่จะเก็บมะม่วงภายในตู้คอนเทนเนอร์ แต่มีการควบคุมสภาพบรรยากาศ ก็คือควบคุมปริมาณออกซิเจนและควบคุมปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นปริมาณที่เหมาะสมในการยืดอายุมะม่วงนะครับ เราสามารถที่จะทำการขนส่งแล้วก็ยืดอายุมะม่วงได้ 30 วันครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะเป็นเครื่องบินเป็น 3 เท่านะครับ ทางเรือที่ใช้ควบคุมสภาพบรรยากาศประมาณ 1.5 เท่าครับผม งั้นในเรื่องของการขนส่งทางเรือก็เป็นทางออกในการขนส่งไปประเทศปลายทาง ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ หรือว่าในกรณีของที่เราจะส่งไปไกลกว่านั้นคือไปดูไบนะครับ แล้วก็ส่งจากดูไบเข้ามอสโก